ประวัติ บอยท่าพระจันทร์หรืออรรถวัฒน์ ศิริสิทธิธงชัย จากเด็กหนุ่มที่รักและศรัทธาเกี่ยวกับพระเครื่อง และพยายามมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาหาความรู้ จนทุกวันนี้เขาได้รับฉายาเซียนพระ ร้อยล้าน ซึ่งที่มาของฉายามาจากมูลค่าของพระที่เขาเก็บสะสมไว้ รวมถึงผู้คนในวงการพระเครื่องให้การยอมรับ อีกทั้งยังมีสื่อระดับโลกเขียนบทความถึง ใช่แล้วเรากำลังเอ่ยถึงบอยท่าพระจันทร์หรือ อรรถวัฒน์ ศิริสิทธิธงชัย หนุ่มวัย 31 ปีที่กำลังถูกจับตามองอยู่ในขณะนี้ และวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับบอยท่าพระจันทร์ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการพระเครื่องมาแล้วกว่า 17 ปี บอยท่าพระจันทร์เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมีพี่น้อง2คน ซึ่งบอยท่าพระจันทร์เป็นลูกคนที่2แต่พอบอยท่าพระจันทร์อายุ 4 ขวบพ่อกับแม่ก็แยกทางกัน โดยแม่หาเลี้ยงลูกๆโดยการเย็บผ้า ซึ่งถ้ามีเวลาว่างบอยท่าพระจันทร์มักจะมาช่วยแม่เย็บผ้าเสมอ บอยท่าพระจันทร์กล่าวว่า แม่ผมมีโรงงานเย็บผ้า แต่ต่อมาธุรกิจประสบปัญหาจนแม่ต้องหนีไป ผมเลยต้องละเหตุไปอยู่กับลุงกับป้า ช่วงนั้นรู้สึกว่าชีวิตตัวเองลำบากสับสนมาก เหงา ติดเกม ติดเพื่อน วันๆไม่ทำอะไร เก็บตัวเงียบอยู่บนห้อง จนมีอยู่วันหนึ่งได้ยินคำด่าของป้าว่าเลี้ยงหมายังดีกว่าเลี้ยงเรา พอได้ยินแบบนั้นทำให้ผมเก็บเอามาคิด ก็เริ่มหันมาเปลี่ยนตัวเอง หันมาช่วยงานบ้าน แต่พอแม่กลับมาผมก็เริ่มกลับมาติดเพื่อน ติดเกมเหมือนแต่ก่อน จนช่วงอายุ 13 ปีก่อนเปิดเทอมอาจารย์ชวนให้ไปบวชเณร ซึ่งนั่นเป็นจุดเกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตผม บอยท่าพระจันทร์กล่าว ส่วนเส้นทางในวงการพระเครื่องของบอยท่าพระจันทร์เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาได้บวชเณร ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเหรียญไหนจริง เหรียญไหนปลอม รู้แต่เพียงว่าชอบพระเครื่องจึงสะสมมาเรื่อยๆ โดยบอยท่าพระจันทร์เปิดใจว่าตนได้บวชเณรแถวแถวพุทธมณฑล และมีเพื่อนที่บวชด้วยกัน ถามว่าที่บ้านมีพระอะไร ผมก็บอกไม่มี ผมไม่รู้จักพระ แต่เขาก็ถามผมอยู่ทุกวันจนกระทั่งหลังสึกออกมา สิ่งแรกที่ทำคือกลับมาบ้านตรงดิ่งไปที่หิ้งพระและค้นหาพระในบ้านว่ามีพระอะไรบ้าง ปรากฏว่าไม่มีเลย และพอไปบอกเพื่อนว่าที่บ้านไม่มี เขาก็บอกว่าเชย มันต้องมีพระไม่มีได้ไง ตนก็เลยไปบ้านอากง เพราะอากงเป็นคนที่ชื่นชอบสะสมพระ แต่อากงก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรรุ่นไหน ซึ่งอากงก็ยกพระเครื่องที่มีอยู่ให้ทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมาตนก็เลยหันมาสนใจอย่างจริงจัง เริ่มศึกษามาเรื่อยๆ ส่องพระทุกวันหาความรู้ใส่ตัวทุกวัน จนไปสะดุดตากับพระองค์หนึ่ง ก็ค่อยๆศึกษาหารายละเอียด จนรู้ว่าองค์ละ 1 ล้านบาท แต่สุดท้ายก็เป็นพระปลอม ประสบการณ์ครั้งนั้นสอนให้บอยท่าพระจันทร์หันมาศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพระเครื่องอย่างจริงจัง ด้วยความอยากรู้ว่าพระรุ่นไหนปลอมรุ่นไหนจริง พยายามหาซื้อหนังสือพระมาอ่านมาค้นคว้า โดยพระเครื่องที่บอยท่าพระจันทร์เริ่มศึกษาอย่างจริงจังคือหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี เนื่องจากเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม ซึ่งอยู่ติดกับวัดประดู่ฉิมพลี จนมีอยู่วันหนึ่งเขามีโอกาสได้เดินเล่นแถวท่าพระจันทร์ แล้วไปเห็นพระเครื่ององค์หนึ่ง ซึ่งรู้สึกว่าคุ้นตาว่าตัวเองมีพระองค์นี้ จึงนำพระเครื่องไปปล่อยครั้งแรก และได้เงินกลับมา 2,500 บาท จากนั้นบอยท่าพระจันทร์ก็เริ่มหันไปเช่าพระ ซึ่งพระเครื่องที่เช่าองค์แรกคือหลวงปู่โต๊ะ โดยบูชามาในราคา 1,500 บาท และเอาไปปล่อยต่อที่ร้านพระแถวแถวบ้านในราคา 1,800 บาท ต่อมาเขาเริ่มไปที่ท่าพระจันทร์บ่อยๆ จนถูกชักชวนให้ไปทำงานที่ร้านพระเครื่อง จากนั้นก็เริ่มศึกษาดูพระหาประสบการณ์มาเรื่อยๆ จนเริ่มหันมาปล่อยพระเอง ประมาณอายุ 16 ปีบอยท่าพระจันทร์ไม่ต้องขอเงินแม่ใช้ เขาหาเงินเรียนเองใช้เอง จากนั้นก็ตั้งเป้าว่าต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ปัจจุบันเขาก็สามารถทำได้ในการซื้อบ้านในราคา 7 ล้านกว่าบาทด้วยวัยเพียง 22 ปี แต่เมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตเร็ว ได้เงินมาง่าย ก็ทำให้ชีวิตหลงระเริงไปชั่วครู่ เขาเริ่มใช้เงินเก่งเที่ยวเตร่มากขึ้น แต่พอผ่านมาสักพักบอยท่าพระจันทร์ก็เริ่มคิดได้ และก็เริ่มมาเปิดร้านพระเครื่องของตัวเอง และเขียนหนังสือเกี่ยวกับพระเครื่อง เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆ บอยท่าพระจันทร์เริ่มประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเมื่อประมาณอายุ 22 ปี หลังจากที่เช่าหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติในราคา1,100,000 บาท แต่หนังสือพิมพ์ลงข่าวโปรโมทไปว่าบอยท่าพระจันทร์เช่าพระองค์ละ1,500,000 บาท คนก็แห่มาเพราะอยากดูพระองค์จริง ซึ่งต่อมาเขาก็ปล่อยพระไปในราคา1,400,000 บาท ได้กำไร 300,000 บาท ตั้งแต่นั้นมาทำให้เขาเริ่มอยากเล่นพระแพงขึ้น เพราะถ้าเล่นหลักร้อยก็จะได้กำไรหลักร้อย หลักพันก็จะได้กำไรหลักพัน เล่นหลักแสนหลักล้าน ก็ได้กำไรหลักแสนหลักล้าน แต่ก็ใช่ว่าเซียนพระอย่างบอยท่าพระจันทร์จะไม่เคยโดนหลอก เพราะ 17 ปีที่ผ่านมาบอยท่าพระจันทร์เสียค่าครูในการเช่าพระไปแล้วหลายล้าน แต่เขาก็ไม่เคยคิดว่าจะนำพระปลอมที่ได้รับมาไปปล่อยต่อให้ใคร เพราะตัวเขาจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่าต้องซื่อสัตย์กับอาชีพของตัวเอง สมัยก่อนเขาอายที่จะบอกใครว่าเราเป็นเซียนพระ เพราะยังไม่มีการยอมรับมากเท่าปัจจุบัน แต่ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเขามักจะภาคภูมิใจ ที่จะบอกใครๆว่าเขาเป็นเซียนพระ ทั้งนี้บอยท่าพระจันทร์ยังกล่าวถึงคำครหาที่โดนกล่าวว่าเขาทำมาหากินกลับพระว่า ถ้าไม่มีนักสะสมพระไม่มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องพระเครื่อง ก็จะไม่มีใครเห็นค่าของพระเครื่อง เพราะพระเครื่องที่มีราคาเกิดจากคุณค่า เกิดจากงานศิลปะหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ไม่ว่าคุณจะห้อยพระดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณเป็นคนเลวยังไงก็เลว สำหรับตัวผมคิดว่าการเช่าพระปล่อยพระไม่บาป เพราะคนที่สะสมพระเล่นพระ คือการอนุรักษ์พระเครื่องให้อยู่สืบไป จริงๆ ราคาพระจะมากหรือแพงอยู่ที่ความพอใจของคนอยู่ที่คุณค่าทางใจมากกว่า และยืนยันผมไม่ใช่มาเฟียในวงการพระเครื่อง บอยท่าพระจันทร์กล่าวต่อว่า ถ้าเราดูพระแบบคนอื่น เราจะเก่งได้แค่คนอื่น แต่ถ้าเราดูพระแบบแหวกแนวกว่าคนอื่น เราจะเก่งเหนือจากคนอื่น ทุกคนไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถเลือกทำได้ เลือกที่จะตั้งใจและพยายาม มีความกตัญญูคือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอแค่ตั้งใจและพยายาม ทุกอย่างสามารถทำได้ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมายืนตรงนี้ได้ ในอดีตผมแทบจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีจะกินด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าพระเครื่องให้อะไรอะไรกับผมมาก ทั้งบ้าน ทั้งรถ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จนทุกวันนี้ผมกำลังทำความฝันอีกอย่างหนึ่งให้เป็นจริงคือ การมีสนามฟุตบอลเป็นของตัวเอง สนามฟุตบอลที่เปิดให้คนอื่นมาเช่าเตะ มีเนื้อที่กว่า 10 ไร่ ลงทุนด้วยเงินสดไปประมาณ 80 ล้านบาท เพราะผมชอบเตะฟุตบอลใฝ่ฝันอยากมีสนามฟุตบอลเป็นของตัวเอง ในยามเด็กมีแต่คนดูถูกผม พอโตขึ้นมาผมต้องทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละ บอยท่าพระจันทร์บอยท่าพระจันทร์เปิดใจ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตของผู้ชายที่ชื่อว่า บอยท่าพระจันทร์เจ้าของฉายาเซียนพระร้อยล้าน